ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของบัณฑิตสมณเณร ที่ลาอุปัชฌายะกลับ มาที่กุฏิ มานั่งทำสมณธรรม แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ดี ท้าวสักกะก็ดีท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ดีต่างก็ได้มา เฝ้า ป้องกัน นะป้องกัน ไม่ให้อย่างพระพุทธเจ้าก็ มาป้องกันไม่ให้ท่านพระสารีบุตรเนี่ย <coughs> มาทำลายอุปนิสัย แห่งการบรรลุอรหันต์ของบัณฑิตสามเณร ซึ่ง ญาติโยมก็ได้ฟังมาถึงตอนที่ ท่านพระสารีบุตรเนี่ย เมื่อได้กลับมา คือนำอาหารบิณฑบาต มาให้สามเณรแล้วพระพุทธเจ้าก็ มาดักทางรอ ตรัสถามปัญหาธรรมะสี่ข้อ ท่านพระสารีบุตรก็ตอบปัญหาสี่ข้อพระพุทธองค์ก็ทรง อนุญาตให้พระสารีบุตรนำเอาอาหารไปให้แก่สามเณรบัณฑิต เมื่อเอาอาหารไปให้แล้ว บัณฑิตสามเณรก็ได้ทำบูชายวัตรคือนำพัดมาพัด วีให้แก่บูชายะ แล้วก็ ทำภารกิจโยม นะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อความต่อไปก็มีว่า เด็กอายุ7 ขวบบวชแล้วในวันที่8บรรลุอรหันต์ เป็นเหมือนดอกปทุมที่แย้มบานแล้วโยมเนาะ ในขณะนั้นได้นั่งพิจารณาที่เป็นที่ใส่พัดทำภารกิจแล้ว ในขณะที่เธอร้างบาตรเก็บไว้จันทเทพบุตรปล่อยมณฑลพระจันทร์สุริยะเทพบุตรปล่อยมณฑลพระอาทิตย์ ท้าวมหาราชทั้งสี่ อารักขาทั้งสี่ทิศ ท้าวมหาราช ท้าวมหาราชทั้งสี่ เลิกอารักขาทั้งสี่ทิศ ท้าวสักกะเทวราชเลิกอารักขาที่สายอยู่ พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปแล้วจาก ที่ท่ามกลางโอ้โห แสดงว่าเทวดาดึงพระจันทร์ไว้ดึงพระอาทิตย์ไว้โยมนะทำไมจะดึงไว้อะ ต้องการให้สามเณรเนี่ย ฉันภัตตาหาร ก่อนเที่ยงโยม ถ้าไม่ดึงพระอาทิตย์ไว้เดี๋ยวพระอาทิตย์มันคล้อยบ่ายไปนี่สามเณรก็จะฉันภัตตาหารไม่ได้นะ พอ ท่านฉันเสร็จ เทพบุตรคือสุริยะเทพบุตรก็ปล่อยเลยโยมปล่อยพระจันทร์นะ ขออภัย สุริยะเทพบุตรนี่ปล่อยพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์มันก็ คล้อยบ่ายไป คล้ายๆคล้อยบ่ายไปอย่างรวดเร็วนะ ทีนี้ภิกษุทั้งหลายโพลนากันว่าเงาบ่ายเกินประมาณแล้วคือดวงอาทิตย์มันคล้อยบ่ายแล้ว พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปจาก ที่ท่ามกลางก็สมณเณรฉันเสร็จเดี๋ยวนี้เอง คือเพิ่งฉันเสร็จเดี๋ยวนี้เองทำไมดวงอาทิตย์มันบ่ายแทบจะบ่ายโมงบ่ายสองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เรื่องอะไรกันหนอ คือคิดว่าสมณเณรนี่ ฉันอาหารในเวลาวิกาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พระศาสดาทรงทราบความเป็นไปนั้นแล้วเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพูดอะไรกัน พวกภิกษุได้ทูลว่าเรื่องชื่อนี้พระเจ้าค่ะ พระศาสดาได้ทรงตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ในเวลาผู้มีบุญทำสมณธรรม จันทเทพบุตรฉุดมณฑลพระจันทร์รั้งไว้ สุริยะเทพบุตรฉุดมณฑลพระอาทิตย์รั้งไว้ ท้าวมหาราชทั้งสี่ถืออารักขาทั้งสี่ทิศ ในป่าใกล้วิหาร ท้าวสกาเทวราชเสด็จมายึดอารักขาที่สายยูสายยูก็คือที่ประตู ถึงเราผู้มีความขวนขวายน้อยด้วยนึกเสียว่าเป็นพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้เพื่อจะนั่งอยู่ได้ <laughs> ขนาดพระพุทธองค์ทรงหมดกิจ นะสามารถที่อยู่ขวนขวายน้อยได้แต่พระองค์ก็ อยู่ไม่ได้โยม นะได้ยังได้ ไปยึดอารักขาเพื่อบุตรของเราที่ซุ้มประตูบุตรของเราก็หมายถึงพระอริยบุคคลนะชื่อว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า พวกบัณฑิต เห็นคนไขน้ำกำลังไขน้ำไปจากเหมือง ช่างศรกำลังดัดลูกศรให้ตรงและช่างถากกำลังถากไม้แล้ว ถือเอาเหตุเท่านั้นเป็นอารมณ์ ทรมานตนแล้วย่อมยึดเอาพระอรหันต์ไว้ได้ทีเดียว อันนี้ท่านชมเชยบัณฑิตนะก็โดยเฉพาะ สามเณรบัณฑิตนี่แหละโยมที่ สามเณรบัณฑิตเดินไปบิณฑบาต ตามหลังพระสารีบุตรนะ เห็นคนเขาไขน้ำเห็นช่างศรแล้วก็เห็นช่างถากก็ได้ อุปมาอุปไมยน้อมมาใส่ตัวนี่เรา น่าจะฝึกจิตบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย พระองค์ก็ได้ทรงตรัสอย่างนี้นะ ดังนี้แล้วเมื่อจะ ทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า อุทกันหินยันติ เนติกาอุสุการานมยันติเตชนัง ทารุงนมยันติตัชกา อัตตานังธมยันติ ปันทิตา อันคนไขน้ำทั้งหลายย่อมไขน้ำช่างศรทั้งหลายย่อมดัดศร ช่างถากทั้งหลายย่อมถากไม้ บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน โยม พวกคนไขน้ำย่อมไขน้ำไปตามชอบใจของตนได้อันนี้ข้อความในอรรถกถานะ แม้ช่างศรก็ย่อมลนดัดลูกศรคือทำให้ตรง ถึงช่างถากเมื่อจะถากเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทัพ พระสัมภาระมีกงเป็นต้นย่อมดัดไม้ คือทำให้ตรงหรือคดตามชอบใจของตน บัณฑิตทั้งหลายทำเหตุมีประมาณเท่านี้ให้เป็นอารมณ์อย่างนั้นแล้ว ยังมรรคมีโสดาปัตติมรรคเป็นต้นให้เกิดขึ้นอยู่ย่อมชื่อว่าทรมานตน แต่เมื่อบรรลุอรหันต์แล้วย่อมจัดว่าทรมานโดยส่วนเดียวเรียกว่าทรมานโดยสูงสุดหมดกิเลส ไม่มีเชื้อของกิเลสเหลืออยู่ในจิตใจแม้แต่นิดเดียวโยมเรียกว่าทรมานสูงสุดเพราะสิ่งที่มันพยศคดโกงในจิตใจของเราก็คือกิเลสนั่นเองโยม ดังนั้นใครสามารถทรมานกิเลสได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ทรมานอย่างสูงสุดเลย ในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องบัณฑิตสมณเณรก็จบ ลงไว้ได้เพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างญาติโยมฟังเรื่องของบัณฑิตสมณเณรเนี่ย ที่จริงที่อาตมานำ เรื่องนี้มาอ่านบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังก็เพื่อสนับสนุนอานิสงส์ของการให้ทานนะโดยเฉพาะ ในช่วง เรียกว่าเป็นเดือนนั่นแหละที่ญาติโยมฟังมานี่อาตมาพยายามเลือกเอาเรื่องที่เกี่ยวกับทานนะ มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง แต่ก็ยังมีอีกเยอะหลายเรื่องนะเกี่ยวกับทานเนี่ยอาตมาก็จะ เอามาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังอีกพอ ฟังเรื่องของทานไปพอสมควรแล้วอาตมาก็จะเปลี่ยนเรื่องอื่นนะเปลี่ยนเรื่องอื่นจะเป็นเรื่องอะไรโยมก็คอยติดตามรับฟัง วันนี้เวลาก็ยังพอมีอยู่นะอาตมาก็จะให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของทาน อีกสักเรื่องหนึ่งพอให้สมควรแก่เวลา โยมฟังเรื่องของนางลาชเทวธิดานะ ก็ถวายทานเหมือนกันโยม แต่ในชาตินี้ ถวายทานใน ยุคสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะ อยู่ใน กุตกนิกายคาถาธรรมบทเล่มที่1ภาคที่2ตอนที่3โยม เรื่องนางราชเทวธิดาข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภนางราชเทวธิดา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปุญญันเจปุริโสกยิราเป็นต้นเรื่องเกิดขึ้นแล้วในเมืองราชคฤห์ หญิงถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปะ ความพิสดารว่าท่านพระมหากัสสปะอยู่ที่ปิปริคูหาเข้าฌานแล้วออกในวันที่7ตรวจดูที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาโดยทิพยจักษุ เห็นหญิงรักษานาข้าวสาลีคนหนึ่ง เด็ดรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกอยู่พิจารณาว่า หญิงนี้มีศรัทธาหรือไม่หนอรู้ว่ามีศรัทธา ใคร่ควรว่าเธอจักอาจเพื่อทำการสงเคราะห์แก่เราหรือไม่หนอรู้ว่ากุลธิดาเป็นหญิงแกล้วกล้า จักทำการสงเคราะห์เรา ก็แลคั้นทำแล้วจักได้สมบัติเป็นอันมาก จึงครองจีวรถือบาตร ได้ยืนอยู่ที่ใกล้นาข้าวสาลี กุลธิดาพอเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใส มีสรีระอันปีติห้าอย่างถูกต้องแล้วกล่าวว่านิมนต์หยุดก่อนเจ้าข้า ถือข้าวตอกไปโดยเร็วเกลี่ยลงในบาตรของพระเถระไหว้แล้ว ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ได้ทำความปรารถนาว่า ท่านเจ้าข้าขอดิฉัน พึงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านได้เห็นแล้ว ตั้งความปรารถนาให้บรรลุธรรมะแสดงว่านางก็เข้าใจพอสมควรนะโยมนะถ้างั้นก็คงจะไม่ตั้งความปรารถนาที่จะเห็นธรรมนะ บางคนปรารถนาเกิดเป็นคนร่ำคนรวยคนสวยอะไรไปอย่างนั้นแต่นางปรารถนาให้เห็นธรรมะนะ จิตเลื่อมใสในทานไปเกิดในสวรรค์ พระเถระได้ทำอนุโมทนาว่าความปรารถนาอย่างนั้นจงสำเร็จเถิด ฝ่ายนางไหว้พระเถระแล้วพลางนึกถึงทานที่ตนถวายแล้วก็กลับไปมีความปลื้มปิติยินดีโยม เหมือนเรานะได้ทำบุญตักบาตรก็ดีใจ หนทางที่นางเดินไป บนคันนามีงูพิษร้ายนอนอยู่ในรูแห่งหนึ่ง งูไม่อาจจะกัดแข้งพระเถระอันปกปิดด้วยผ้ากาสายะได้ คือ กลิ่นกายอาจจะไม่ออกนะเพราะว่า ผ้าจีวรมันปกปิดอยู่โยม งูก็กัดไม่ได้นางพรางระลึกถึงทานกลับไปถึงที่นั้น งูเลื้อยออกจากรูกัดนางให้ล้มลงณที่นั้นเอง นางมีจิตเลื่อมใสทำกาละแล้วไปเกิดในวิมานทองประมาณ30 โยชน์ ในดาวดึงส์พิภพ มีอัตภาพประมาณ3 คาวุต ประดับเครื่องอลังการทุกอย่างเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น โยมนะ เพียงแค่ถวายข้าวเพียงแค่ ข้าวตอกครั้งเดียวโยมได้อานิสงส์มากมาย จิตเลื่อมใสจิตไม่เศร้าหมองย่อมมีสุคติเป็นอันหวังได้โยมเนี่ยถ้าทำจิตให้ผ่องใส ตอนก่อนตายได้นะก็จะมีสุคติเป็นที่เกิดโยม วิธีทำทิพยสมบัติให้ถาวร นางนุ่งผ้าทิพย์ประมาณ12ศอกผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่งแวดล้อมด้วยนางอัปสรตั้งพัน เพื่อประกาศบุรพกรรมจึงยืนอยู่ที่ประตูวิมานอันประดับด้วยขันทองคำ เต็มด้วยข้าวตอกทองคำห้อยระย้าอยู่ตรวจดูสมบัติของตน ใคร่ครวญด้วยทิพยจักษุว่า เราทำกรรมสิ่งไรหนอ จึงได้สมบัตินี้ ได้รู้ว่าสมบัตินี้เราได้แล้วเพราะผลแห่ง ข้าวตอก ที่เราถวายพระผู้เป็นเจ้ากัสสปะเถระ นางคิดว่าเราได้สมบัติเห็นปานี้เพราะกรรมนิดหน่อยอย่างนี้บัดนี้เราไม่ควรประมาท เราจักทำวัดปฏิบัติแก่พระผู้เป็นเจ้าทำสมบัตินี้ให้ถาวร นางจึงถือไม้กวาดและกระเช้าสำหรับเทมูลฝอยสำเร็จด้วยทองไปกวาดบริเวณของพระเถระ แล้วตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้แต่เช้าตรู่ นี่โยมตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่เนาะ เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า พอเห็นสมบัติของเองก็ตกใจบอกโอ้โหทำไมสมบัติมากมายขนาดเนี้ย เราได้มาเพราะอะไรเนาะก็ รู้ว่าตัวเองเคยเกิดเป็น คนรักษานาข้าวสาลีแล้วก็ถวายข้าวตอกแด่ท่านพระมหากัสสปะ นางก็อยากอยู่ที่สวรรค์นานๆโยม ไม่อยากตายไปจากสมบัติอันเป็นทิพย์นะ ทำยังไงเราจึงจะอยู่นานๆก็ต้องทำบุญเพิ่มทำบุญเสริม นางก็ลงมาปฏิบัติเช็ดถูปัดกวาดอะไรต่างๆเนี่ยบริเวณกุฏิของท่านพระมหากัสสปะ พระเถระเห็นเช่นนั้นสำคัญว่าจักเป็นวัตรที่ภิกษุหนุ่มหรือสามเณรบางรูปทำ แม้ในวันที่สองนางก็ได้ทำอย่างนั้นฝ่ายพระเถระก็สำคัญเช่นนั้นเหมือนกัน คิดว่าพระอุปถากมาทำให้นะ แต่ในวันที่สามพระเถระได้ยินเสียงไม้กวาด ของนางและเห็นแสงสว่างแห่งสรีระฉายเข้าไปทางช่องลูกดาน คือแสงเรืองๆออกมาจากกายของนางเทพธิดานะก็สงสัยจึงเปิดประตูออกมาถามว่าใครนั่นกวาดอยู่ นางตอบว่าท่านเจ้าข้าดิฉันเองเป็นอุปถายิกาของท่านชื่อลาชเทวธิดา พระเถระถามว่าอันอุปถายิกาของเราผู้มีชื่ออย่างนี้ดูเหมือนไม่มี อยู่มาตั้งนานไม่เคยมีอุปถากชื่ออย่างนี้นะ นางบอกว่าท่านเจ้าข้าดิฉันผู้รักษานาข้าวสาลี ถวายข้าวตอกแล้วมีจิตเลื่อมใสกำลังกลับไปถูกงูกัดทำกาละแล้ว บังเกิดในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ ท่านเจ้าข้าดิฉันคิดว่าสมบัตินี้เราได้เพราะอาศัยพระผู้เป็นเจ้า แม้ในบัดนี้เราจักทำวัดปฏิบัติแก่ท่านทำสมบัติให้มั่นคงจึงได้มา คล้ายๆมาตอบแทนคุณท่านนะที่มารับบาตรทำให้ นางได้ไปเกิดในสวรรค์นะโยมนะ พระเถระถามว่าทั้งวานนี้ทั้งวานซืนนี้เจ้าคนเดียวหรือกว่าที่นี่ เจ้าคนเดียวเข้าไปตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้หรืออย่างนั้นเจ้าค่ะ พระเถระก็พูดว่าจงหลีกไปนางเทวธิดา วัดที่เจ้าทำแล้วจงเป็นอันธรรมตั้งแต่นี้ไปเจ้าอย่ามาที่นี้อีก ก็ป้องกันไว้ก่อนโยม มีเทพธิดาผู้หญิงมาอุปถากนี่โอ้โยมอันตรายนะแม้จะเป็นพระอรหันต์ก็อาจจะเกิดข้อครหาได้ นางก็ได้พูดว่าอย่าให้ดิฉันฉิบหายเสียเลยเจ้าค่ะขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดิฉันทำวัดแก่พระผู้เป็นเจ้า ทำสมบัติของดิฉันให้มั่นคงเถิด นางจะไม่ยอมไปโยม พระเถระพูดว่าจงหลีกไปนางเทวธิดา เจ้าอย่าทำให้เราถูกพระธรรมกถึกทั้งหลาย นั่งจับพัดอันวิจิตรพึงกล่าวในอนาคตว่า ได้ยินว่านางเทวธิดาผู้หนึ่งมาทำวัดปฏิบัติเข้าไปตั้งน้ำฉันน้ำใช้เพื่อพระมหากัสสปะเถระ แต่นี้ไปเจ้าอย่ามาณที่นี้จงกลับไปเสียอันนี้ท่านก็เล็งเห็นโทษ การคลุกคลีกับมาตุคามนะป้องกัน ในอนาคตเขาจะว่ากล่าวติเตียนได้ท่านก็เรียกว่า ตัดไฟแต่ต้นลมให้ก่อนโยม นางจึงอ้อนวอนซ้ำๆอีกว่าขอท่านอย่าให้ดิฉันฉิบหายเสียเลยเจ้าข้า พระเถระคิดว่า นางเทวธิดานี้ไม่เชื่อฟังคำของเรา จึงปรบมือด้วยกล่าวว่าเจ้าไม่รู้จักประมาณของเจ้า คล้ายๆดุนะ นางไม่อาจดำรงอยู่ในที่นั้นได้เหาะขึ้นในอากาศประคองอัญชลี ได้ยืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในอากาศว่าท่านเจ้าข้าอย่าให้ดิฉัน อย่าให้สมบัติที่ดิฉันได้แล้วชิบหายเสียเลยจงให้ทำเพื่อมั่นคงเถิด ว่าด้วยบุญให้เกิดสุขในภพทั้งสอง พระศาสดาประทับนั่ง ในพระคันธกุฎีนั่นเองทรงสดับเสียงของนางเทวธิดานั้นร้องไห้ ทรงแผ่พระรัศมีดุจประทับนั่งตรัสอยู่ที่เฉพาะหน้านางเทวธิดา ตรัสว่าอันนี้เป็นอานุภาพของพระพุทธเจ้านะเป็นอาจินไตยโยมห่างจาก ที่นี่ถึง45โยชน์นะโยมนะแต่พระองค์ก็ทรงแผ่รัศมี มาเหมือนกับว่ามานั่งตรัสต่อหน้านางเทพธิดานะและตรัสว่า เทวธิดา การทำความสังวรนั่นเทียวเป็นภาระของกัสสปะผู้บุตรของเรา แต่การกำหนดว่านี้เป็นประโยชน์ของเราแล้วมุ่งกระทำแต่บุญ ย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการด้วยบุญ ด้วยว่าการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดสุขอย่างเดียวทั้งในภพนี้ทั้งในภพหน้า อันนี้คือถูกทั้งสองฝ่ายนะที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย นางเทวธิดา พยายามเพื่อที่จะมาทำบุญอุปถากพระเถระก็ถูกเหมือนกันเพราะว่าอยากได้บุญอยากได้ความสุขอยากให้สมบัติถาวร แม้ท่านพระมหากัสสปะป้องกัน ไม่ให้มาดูคามมาอุปถากใกล้ชิด ก็ทำถูกเหมือนกันเรียกว่าถูกทั้งสองฝ่าย ฝ่ายกำหนดว่าทำบุญก็เป็นหน้าที่ของทายกฝ่ายป้องกันข้อครหาก็เป็นหน้าที่ของพระเถระ นะ ทีนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัสคาถาว่า ปุญญัญเจปริโสกยิรากยิราถากริยาเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทางกยิราถะสุขโขปุญญสอุจโย ถ้าบุรุษพึงทำบุญไซพึงทำบุญนั้นบ่อยๆพึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าความสั่งสมบุญทำให้เกิดสุข นี่โยม อันนี้ข้อความในอรรถกถาท่านขยายว่า เนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่าถ้าบุรุษ พึงทำบุญไซ ไม่พึงงดเว้นเสียด้วยเข้าใจว่าเราทำบุญครั้งเดียวแล้วพอละ ด้วยบุญเพียงเท่านี้ พอแล้วล่ะทำปีใหม่สงกรานต์ เข้าพรรษาออกพรรษาก็พอนะไม่ค่อยทำบ่อยๆนะท่านบอกว่าอย่าคิดอย่างนี้นะ พึงทำบ่อยๆแม้ในขณะทำบุญนั้นพึงทำความพอใจคือความชอบใจได้แก่ ความอุตสาหะในบุญนั่นแหละ อย่าทอดทิ้งบุญอย่าเบื่อหน่ายบุญให้ยินดีปรีดาปลื้มปิติที่ได้ทำบุญนะทำมากๆยิ่งดีโยมท่านบอกบุญนี้อย่าสันโดษนะ อย่าสันโดษในบุญนะแต่เรื่องบาปนั้นให้เกลียดให้สันโดษอย่าไปทำโยมตรงกันข้ามเลยนะโยมเนี่ย ถามว่าเพราะเหตุอะไร วิสัชนาว่าเพราะว่าความสั่งสมบุญให้เกิดสุขอธิบายว่า เพราะว่าความสั่งสมบุญคือความพอกพูนบุญชื่อว่าให้เกิดสุขเพราะเป็นเหตุนำความสุขมาให้ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ในการจบเทศนา นางเทวธิดานั้น ยืนอยู่ในที่สุดทาง45โยชน์นั้นแล ได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วดังนี้แลโอ้โยมเนี่ย นางตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระเถระกัสสปะตอนใส่ข้าวตอกนะ ว่าขอให้ได้บรรลุธรรมเหมือนที่ท่านบรรลุและนางก็ได้บรรลุจริงๆด้วยโยมเนี่ยบรรลุเป็นโสดาบันแล้วเนี่ย เป็นอริยสาวิกาแล้วโยมจากคนรับจ้างรักษานาข้าวสาลีเห็นไหม ด้วยจิตศรัทธานำข้าวตอกมาถวาย ตายไปด้วยจิตเลื่อมใสไปเกิดในวิมานทองโยม มีข้าวตอกทองคำ ห้อยประดับประยาสวยงามมากที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันนี้ก็เป็น อานิสงส์ของการ ให้ทานนะ เนี่ยเรื่อง นางลาชเทวธิดาก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่อานิสงส์ที่นางได้ สมบัติอันเป็นทิพย์โยมเมื่อเปรียบเทียบกับ โสดาปัตติมรรคคือความเป็นพระโสดาบันที่นางได้เพราะได้ฟังธรรมกถาของพระพุทธเจ้าในคาถาเนี่ย เรียกว่า เทียบกันไม่ได้เลยโยม สมบัติอันเป็นทิพย์นั้น แม้จะได้มาแต่ก็เป็นของไม่เที่ยงนะโยมนะเป็นของไม่เที่ยงพอหมดบุญ สมบัติอันเป็นทิพย์นั้นก็หมดไปตัวเราก็จะตายจากสวรรค์ มาชดใช้กรรมต่อไปแต่ว่าโสดาปัตติมรรคที่นางได้นั้นเป็นของเที่ยงที่จะ ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ในกาลข้างหน้า แน่นอนนางก็จะบรรลุเข้าถึงความพ้นทุกข์คืออมตะ อันได้แก่พระนิพพานอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเราที่ติดตามรับฟังรายการฟังธรรมะนี้ถ้ามีโอกาส มีเวลาก็ควรหาเวลาศึกษา ธรรมะเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนาให้เข้าใจการเจริญสติปัฏฐานสี่ เข้าใจการเจริญสติปัฏฐานสี่การเจริญวิปัสสนาเพื่อ ทำจิตใจของตัวเองให้เข้าถึงธรรมะ คือให้บรรลุมรรคให้บรรลุผล ตามอริยสาวกที่ท่านได้บรรลุในสมัยพุทธกาล ถือว่าได้รับประโยชน์สูงสุดในการฟังธรรมะในการปฏิบัติธรรมะและก็ในการเจอ พระพุทธศาสนา ในการพบพระพุทธเจ้าโยมคือการทำ อริยมรรคให้เกิดขึ้นชื่อว่า โชคดีอย่างสูงสุด ในชีวิต ที่เกิดมาในวัฏสงสารนี้ ไม่มีอะไรที่จะมีค่าเท่ากับการบรรลุซึ่งโสดาปัตติมรรค มีโอกาสญาติโยมก็ติดตามรับฟังไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้ฟังตอนการเจริญสมถะหรือวิปัสสนาอาตมาก็จะ นำมาบรรยายในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร